เอาสเต็ปแบบแก๊สโล่
สวัสดีนะครับผม วันนี้ลูกค้านะครับเอาเครื่องมาทำนะครับ120นะครับ อัพเป็นไหน step ไหนนะพี่150
150
วอลโต มาจากไหนนะพี่
ขานุฮะ
ขานุนะครับอ๋อ ก็ตอนนี้นะครับมันมีปัญหานะครับเรื่องน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับดู ลูกสูบนะครับ มันจะลายแบบนี้นะครับ แต่น้ำมันเครื่องไม่เคยขาด
ไม่
แต่ว่าปั๊มมันน้ำมันเครื่องมันคงจะมีปัญหานะครับนี่ชาร์ป ถึงก็โอ้โหก็เรียกชาร์ปสองชั้น <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ทนใช้ไม่กี่ปีนะพี่
เกือบ3 ปีแล้ว
<laughs> โอ้แน่นอนจริงนะทนจริงนะยันว่าเนี่ย <laughs> โอ้3 ปีนะครับสภาพนี้ครับ
ทนใช้
อ๋อทนใช้ใช่ไหม ข้อผมไม่รู้ว่ามันจะกินหมดไซส์เลยหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องลองไปเจียดูก่อนนะครับ ถ้าหมดไซส์เราก็ต้องเปลี่ยนข้อใหม่นะครับ ข้อมือสองก็ไม่มีซะด้วยพี่
แต่มีวัน
หรือจะหามือสอง เดี๋ยวมีวันอาทิตย์อีกร้านปิดนะครับเจ้าของก็เร่งนะจะเอาไปย่ำนา
งานยังคา
งานยังคานะครับ
ตามใจช่างเลย
จากเดิมนะครับวินนี่นะครับจะใส่อยู่ประมาณ5เนาะ ตอนนี้เหลือ3 ครึ่งยังไปไม่ไหว <laughs> โอ้โห แน่นอนเลย เดี๋ยว รอลูกน้องมาถอดนะครับ เดี๋ยวก็ จะล้างแล้วก็ เอาปอกไปกึ่งนะครับ คือปอกเพิ่งซื้อมายังไม่ได้กึ่งเลย นึกว่ารีบยังไงก็จะเอาของลุงเขาไปให้ก่อนปอกชุดนี้
เอาให้แรงก็ของพี่สันนะ
โอ้โหของพี่สันก็มันลดรอบ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำวาล์วโตด้วยนะครับ นี่ฝา นี่นะครับ วาล์วยังโอเคอยู่นะครับ นี่หนุนแหวนล่างมั้งเนี่ยสปริงเนี่ย
ข้างล่าง
อันนี้เป็นสปริงเดิมนะครับแต่ว่าใช้หนุนให้มันแข็งขึ้น กูมันจะนั่งไม่ใช่แล้วพวกเนี้ย ถ้าหนุนต้องมากนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตอนลื้อกันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้ประกอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกเหมือนเครื่องมันจะดังๆหน่อยนะครับ แต่ฟังเสียงแล้วก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเร่งติดมือนี่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้จะเป็นสปริงวาล์วเดิมนะครับไม่ใช่สปริงแต่งนะครับถ้าเร่งมากเดี๋ยว มัน คือมันเร่งมากไม่ได้นะครับคือวาล์วมันจะสับไม่ทันนะครับ มันจะปิดไม่ทันนะครับวาล์วนะครับ เดี๋ยวก็จะลองกำลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองกำลังให้ดูนะครับว่า เร่งระดับนี้เจอโหลดแล้วมันจะสู้ไหมครับ โอ้เร่งเบามากไม่เอาเลยนะครับ ต้องเร่งนิดนึง ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับกำลังก็พอได้นะครับ ก็บางทีเราจะเดินเบามากจัดเวลา เรา ให้มันมีโหลดนะครับ มันปั๊มเก่าหัวฉีดเก่าบางทีมันก็อาจจะไม่สู้นะครับ เพราะว่า ปั๊มอาจจะเป็นปั๊มนานแล้วนะครับ ก็เผื่ออาจจะเป็นปั๊มคู่ตัวเครื่องเลยก็ได้นะครับเนี่ย ก็ มองโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะ นี่นะครับมีเครื่องเจ้าโลกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้เจ้าโลกนะครับจะแปลงเป็น150นะครับเดี๋ยว ผมจะ บอกอย่างละเอียดนะครับว่า มันต้องเปลี่ยนอะไรมั่งนะครับนี่ ก็อันนี้จะเป็นของพี่คนแถววังจิกนะครับ ก็ของเดิมมันเป็น เจ้าโลก115นะครับ11แรงครึ่งนะครับก็ มันมีอาการคือมันไม่ติดนะครับวาล์วรั่วนะครับ ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าสั่งให้แปลงเป็น150เลย ให้มันจบไปทีเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำวาล์วโตนะครับ วาล์วโต แล้วก็บ่อน้ำก็รั่วนะครับนี่นะครับบ่อน้ำ อันนี้เปลี่ยนเอาบ่อน้ำใหม่มานะครับแต่ไม่ของเทียมนะครับ เพราะว่าเขาไปปะมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่า มันจะรั่วหรือเปล่านะครับ ว่าแกะฝาสูบไปดูหน่อย ฝาเนี้ย เดี๋ยวจะแกะฝาสูบไปดูนะครับ ฝาสูบนี่นะครับให้ใช้เป็นของ120นะครับ ดูนะครับ110 ถึง 120 DI นะครับ ให้ดูว่าบางคนเพื่อนบางคน อยากจะแปลงนะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรมั่งนะครับ นี่ดูนะครับ แกะถุงมาเลยป่ะ ให้ดูเนื้อกันเลย แท้จริงไหม ตอนนี้ของมันก็ขึ้นนะครับ หัวกระไหล่ตัวนี้ราคามันไม่แน่ไม่นอนนะครับ แหมขนาดของใหม่ยังสนิมเต็มเลยเนี่ย นี่นะครับ นี่คือ เป็นฝาแท้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปทำวาล์วโตนะครับ นี่แท้เลยนะครับ แล้วก็ให้ดูมีหัวฉีดนะครับ นี่ หัวฉีดยกเลื่อน นี่นะครับ เป็นของ DI นะครับF150 ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็นี่ ตัวล็อกหัวฉีดนะครับ แล้วก็ ลูกปั๊มนะครับ ลูกปั๊มนี่ มันจะใช้ตั้งแต่110ถึง150 DI นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวก็ วันนี้คืนนี้เดี๋ยวผมจะต้องทำวาล์วโตนะครับเพราะว่าเจ้าของก็รีบใช้งานนะครับ ก็เขาขอเวลาให้เวลา วันสองวันนะครับ ขอให้เสร็จ ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าน้ำลดนะครับ ก็ตอนนี้แต่ละทีมก็งานคงเยอะนะครับ คือวันนี้ผมก็มีงานนะครับย่ำนานะครับ เลยจ้างลูกน้องไป2 คนนะครับ ปกติผมจะจ้างลูกน้องคนเดียวนะครับขับรถเราเอง ขับคันหนึ่งแล้วก็ผมตีขุบคันหนึ่งลูกน้องรีดตามคันหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ คือให้ลูกน้องไปตีขุบคันหนึ่งแล้วก็รีดตามอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ก็ตอนนี้งานมันไม่ทันนะครับคืองานเครื่องมันเยอะนะครับ ก็ มันจะมีมาเข้ามาทุกวันนะครับแล้วก็งานทำอะไร ทำฝาทำอะไรพวกนี้นะครับก็ มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คือตัวนี้นะครับมันมีชุดไล่ข้างอยู่แล้วนะครับ ชุดไล่ข้างนี่ก็ ทำจากที่ผมไปนะครับ ตอนนี้ก็จะประหยัด ไปอีกประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เฟืองอะไรก็ยังโอเคดีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ ให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ พอดีนะครับมีเพื่อนๆขอมานะครับเดี๋ยวบอกขออย่างละเอียดเลยนะครับเพราะว่าบางคนเขา ทุนน้อยนะครับไม่มีเงินจะซื้อตัว120ซื้อใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะราคามันสูงนะครับตอนนี้มือสองก็อยู่ในเกณฑ์ เหยียบ30,000นะครับหรือ30,000นิดๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวยอดฮิตนะครับไอตัวนะ120ตัวนู้นนะครับ จากตัวนี้นะครับเป็นหม้อน้ำเก่านะครับนี่ ให้ดูสภาพนะครับ มันแตกไปแล้วนะครับ ขอบนะครับ คือตอนนี้มันรั่ว มันรั่วอยู่ตีนซื้อตีนมะน้ำนี่นะครับเนี่ย ก็คือเจ้าของจะไปปะผมบอกโอ้ไม่ต้องไปปะพี่ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าปะไปก็ดูแล้วก็คงไม่ทนนะครับ หนึ่งสายพานพัดลม ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ <coughs> เครื่องตัวนี้นะครับอาจจะไปใส่ นก อะไร NT 14เอ้ยไม่ใช่นี่เนี่ยไอตัว K14 K14 นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เรื่องโค้งนกนะครับ เพราะว่าไม่เคยใช้นะครับ เคยแต่ขับของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จุดนี้จะเป็นอะไรเก่านะครับ ฝาเฝอเดี๋ยวคืนเจ้าของหมดนะครับ คือก้านไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก้าน ตั้งแต่มันใช้ตัวเดียวกับ150นะครับ TF 105 115นะครับ120 150เป็นก้านเดียวกันนะครับ คือ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าเอ๊ะพี่มันต้องเปลี่ยนข้อเปลี่ยนก้านหรือเปล่า ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจพวกอะไหล่ชุดนะครับ ก็สั่งที่ผมได้นะครับ คือมันจะสะดวกแก่การประกอบนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนบางคน ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็คือสั่งที่ผมจบทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดอะไรให้ตาม ที่ต้องการเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยว สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ